เซอร์ไพรส์ครอบครัวทุกคน วันเนี้ยที่บ้านเรามาบ้านสวนกันใช่ป่ะ ก็คือเราอะมีธุระทุกคนแล้วเขาก็คิดว่าเราไม่มาแล้วแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนดู
อืม
เราอยู่ที่บ้านสวนแล้วทุกคน ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเรามาเลยนะ เดี๋ยวจะค่อยๆขับเข้าไป แล้วดู react ทุกคนว่าเห็นเราแล้วเขาจะรู้สึกไงเพราะไม่มีใครคิดอยู่แล้วว่าเราจะมา
อืม แม้กระทั่งแม่ก็ไม่รู้ว่าเรามาค่ะ
ใช่ ไม่มีใครรู้เลย
เราโกหกแม่แม่ขอโทษค่ะ
แม่ขอโทษครับ บีบีว่าโกบิวโกโบเจอแล้วเขารู้สึกไง
ไม่รู้เหมือนกันว่า action จะเป็นไง
บีบีอยากเจอใครคนแรกคะอยากเจอใครในบ้านคนแรก
Action
เบนนี่
เบนนี่มาด้วย
เฮ้ยเหมือนมาม่าเลยมาก็อยากเจอเบนนี่
ตอนนี้เราขับอยู่นะทุกคน ถึงบ้านสวนแล้วนะ ยังไม่มีใครเห็นรถเราต้องค่อยๆเข้าไป เดี๋ยวเขาเห็น อุ้ยมันเห็นแล้วอะ
ปีมปีมเลยปีมปีมสิ
ปีมสิ
เอาปีมปีมเร็ว
ตื่นกันหมดเลย <laughs> ดูพี่ดิงง
ก็เบลเข้าบ้านหนูมาแล้ว
เฮ้ยบาสมาแล้วบาสมาแล้ว ดูหน้าแต่ละคนดิ
โอ๊ยเอาอะไรมากินน่ะ
สวัสดีค่ะ
ซื้อพิซซ่ามา
ไม่ได้มานั่งถ่ายคลิปใช่ไหม
เดี๋ยวมึงก็รู้
ขอร้องไม่ไหวแล้ว
กล้องกี่ตัววะเนี่ยพี่โอง อะไรนะ กล้องกี่ตัววะเนี่ย
ตอนแรกถ่ายคลิปอยู่แล้วแบบใครวะอยู่นะ
เออ อ๋อตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่เหรอแล้วเห็นเหรอ
มันเหมือนเป็นละครเลยว่ะ
เฮ้ยมันมาป่ะเฮ้ยมันมาป่ะ
ว่ามึงพอดีมากๆกับการถ่ายคลิปอะ
เหมือนละครเลยอะ
เหมือนละครมากอ่ะ
ไม่
มันเหมือนละครอะเรามาเพื่ออะไร
ก็มึงบอกให้กูมากูก็มาเลย
คิดถึงไง ไม่มีอะไรในรถเลยพอไปดูนอกจากชุดนอนพรุ่ง
ไม่
ไม่มีอะไรเลยถามพูดจริงกำลัง
นี้ใส่ชุดนอนกลับ
เฮีย
ขับรถอยู่ข้างนอก
แล้วไม่มาตั้งแต่เช้าด้วยกันอะ
เฮียนะรู้ป่ะ ทุกคนคุยกันเฮียมจะมาเซอร์ไพรส์บอกว่า story ก็ไม่ลงอะไรก็ไม่ลง
เอ
ชัวร์เลย
อ
เฮียกลับกี่โมง
ก็ตีห้าค่อยขับกลับ
ตีห้า
นอนก่อน
มันคิดอะไรอยู่วะ
บีบีเรียนเก้าโมงไง
นอนก่อน จริงๆมาหาครอบครัวจริงๆกูกำลังขับรถอยู่ข้างนอก
อะถ้ามาหาครอบครัวต้องไม่มีกล้อง
ก็กูหยิบติดมาไง
แหม
ดูหน้าพี่โอ
ไม่เฮ้ยมาบ้านสวนเจ้ขอให้ไม่ถ่ายคลิปนะบอกว่า
เอาลูกไปไหนอะ
เออ
งั้นกูอยู่บ้านนะ เอาถ้าเฮียไม่มีคลิปเฮียมาเปล่า
<laughs> ก็มา
ใช่ผมก็มา
ใช่เขามากันหมดอะบิว
งั้นกูอยู่บ้านสวนนะ
แต่กล้องอะมันคือส่วนหนึ่งของร่างกายเว้ยพี่โอ่งเข้าใจป่ะ
ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายของพวกเรา
ผมโอ้ก็ถือ
ใช่เซอร์ไพรส์ ไปมากัด เฮ้ยดูเสียงดิ
มาทำไมเขาจะนอนกัน
เฮ้ย
ไปงั้นกลับแค่นี้แหละ
ไปกลับบ้านกลับบ้านสวัสดีครับทุกคน